คู่ค้ำของรายการศึกเพชรยินดีจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับชกกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2558 โดยโปรโมเตอร์วิรัต วชิระรัตนวงศ์ครับเก็บค่าดูค่าชมได้ 468,640 บาทชาวต่างชาติ 80 คน คนกรุงเทพพอพวงแก้วครับเจอกับทางด้านของยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไซทอง นักชกจากอีสานใต้ทั้งคู่ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับยศพันเอก ตีเข่าขวาครับทางด้านของเจ้ายอดดีเซลครับ ไม่ทราบว่าเครื่องร้อนช้าหรือเปล่านะครับยอดดีเซลเอาวางขวาไปครับคนกรุงเทพเกี่ยวได้ แทงเข่าขวาครับคนกรุงเทพ ตั้งขวางไว้แต่ว่ายอดดีเซลดินดันเข้าเชือกแล้วแหมแทงขวาตาแล้วก็แทงซ้ายครับ คนกรุงเทพว่าสูงแล้วนะครับยอดดีเซลนี่สูงกว่าครับแทงซ้ายครับคนกรุงเทพเจอซ้ายคืนแข้งขวาครับยอดดีเซลครับเกี่ยวโอ้โหตัวใหญ่ล้มดังครับ ชกกันในพิกัดน้ำหนัก138ปอนด์ครับ เสียบซ้ายมาครับคนกรุงเทพ ยอดดีเซลตีเข่าขวา ตีขวาคนกรุงเทพยอดดีเซลโต้ครับ ขวามาคืนด้วยขวาครับกรรมการพงพันธ์แยกนี่เป็นยกที่3นะครับปล่อยตัวมาตลาดหลักทรัพย์นี่ อยู่ที่ราคาเสมอยอดดีเซลนะครับ ขยันครับยอดดีเซลครับเดินไม่หยุดครับ โอ้โหเสียบขวาแต่ว่าคนกรุงเทพก็เสียบขวาคืนครับ ชื่อแกเก๋ไก๋ดีครับคนกรุงเทพ จริงๆแล้วนี่เกิดที่สุรินทร์ครับเอาหมดยก แต่ไม่ตั้งชื่อว่าคนสุรินทร์ครับตั้งชื่อว่าคนกรุงเทพ นี่แฟนมวยก็มาให้กำลังใจกันพอสมควรแล้วครับ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับ ราคา กลับมาเสมอคนกรุงเทพครับ เนี่ยครับโต้ทุกลูกครับคนกรุงเทพครับแทงเข่าขวาไว้เสียบซ้ายมาครับ ซ้ายราคาครับยอดดีเซลตีซ้ายครับเจอซ้ายของคนกรุงเทพ ยอดดีเซลตีขวาครับตีเข่าโค้งครับ เดินเข้าหาเสียบซ้ายเสียบซ้ายโต้ แทงซ้ายครับยอดดีเซลครับดันหน้าแทงมีกำปั้นมาเสริมครับ แทงเข่าขวาตามครับ ศัตรูถอยหลังมาจะแทงแต่ว่ายอดด้านของกรุงเทพมาแทงมาก่อน แทงเข่าขวาครับเจอเข่าขวาโต้ครับ ขวางด้วยซ้าย แทงขวาครับทางด้านของยอดดีเซลครับ ไม่ได้เครื่องร้อนช้าแหละครับแบบนี้มาเร็วเลยนะครับอาศัยลูกขยันด้วยครับเดินไม่หยุดครับแต่ว่าคนกรุงเทพ แม่ชิงออกก่อนครับเจอเข่าขวาของยอดดีเซลครับคนกรุงเทพไปซ้าย ซ้ายโต้ครับเจอไปซ้ายคืนครับซ้ายมาครับยอดดีเซลคนกรุงเทพตีขวาบ้างครับเจอขวาคืนเช่นเดียวกันครับขวามาครับแล้วมา จบที่คนกรุงเทพเสียบขวาคาไว้ ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไซทองนี่ก็ซ้อมอยู่กับนำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่นะครับ เสียบขวามาครับคนกรุงเทพ เจอขวาของยอดดีเซลครับโอ้โหเสียบขวายาวๆก็ยาวครับมวยยาวเอาผลักไม่ล้ม สลับแทงขวาครับขณะที่ยอดดีเซลก็ตีซ้ายตีขวาพลิกมาเหลี่ยมนี้เสียบซ้ายครับ แค่ยกเข่าขึ้นมาแปะซี่โครงนี่ก็เฮกันแล้วครับ เดินครับยอดดีเซลโอ้โหกรุงเทพดักแทงเข่าซ้าย ขวางไว้ด้วยซ้ายครับคนกรุงเทพ ยอดดีเซลเปิดเกมครับ เดินครับ สลับแทง ผลักออกโยนเข่าขวา เสียบซ้ายมาครับยอดดีเซลครับ เดินครับ เสียบเข่าขวาครับยอดดีเซลผลักโยนเข่าขวาครับ คนกรุงเทพมาอยู่เหลี่ยมนอกตีเข่าขวาโต้ แล้วก็เสียบซ้ายครับยอดดีเซลครับ โอ้แกฮึดขึ้นมาน่ากลัว สลับขวาแทงครับคนกรุงเทพยอดดีเซลจับแล้วก็ตีเข่า โอ้ยจบที่ ต่างคนต่างแทงซ้ายครับ รูปร่าง เรียกว่ายาวเหมือนกันครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ขยันครับยอดดีเซลนี่ต้องยอมรับเลยครับเดินไม่หยุดครับหมดยกที่4ครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงระฆังเลยครับ ตลาดหลักทรัพย์ยก5ครับอยู่ที่ทางด้านของยอดดีเซลครับต่อ 5-4 มีตะโกนบีบทางด้านของเจ้าคนกรุงเทพด้วยนะครับ คือบางคนก็ชี้น้ำเงินบางคนก็ชี้แดงครับอยู่ที่ว่าใครจะปั่นราคาได้สนุกกว่ากันครับ ส่วนใหญ่ในเวทีเห็นด้วยกับใครเท่านั้นเองครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ ช่วงนี้นี่มีข่าวหนาหูนะครับว่ามีของดีให้เล่นกันตลอด แน่ ก็ จริงๆแล้วกรรมการนี่ก็ ไม่มีมูลก็คงไม่มีคนพูดถึงครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวกันนิดนึงครับกรรมการเอาแทงซ้ายมาเจอเข่าซ้ายของยอดดีเซล 5-4 นะครับ ยอดดีเซลได้เปรียบ และแกก็ยังเดินไม่หยุดครับยอดดีเซลครับ เอาเจอเข่าขวาของยอดดีเซลครับเสียบซ้ายไปครับ คนกรุงเทพเจอไป2ดอก เสียบขวาอีกทีหนึ่งครับคนกรุงเทพพลิกจะตีไม่ได้แม่แทงซ้ายไม่เจ็บเจอเข่าซ้ายเจอเข่าขวา โอ้โหชุดนี้ครับ 4-5 เข่าของยอดดีเซลครับ แทงซ้ายมาเจอขวาของแม่ขวาโต้ครับคนกรุงเทพ ยอดดีเซลแทงเข่าซ้ายครับ คนกรุงเทพแทงไม่ได้วางขวางเจอแข้งขวาของยอดดีเซล กระแทกหมัดซ้ายครับยอดดีเซล กำปั้นขวาเจอเข่าขวาของคนยอดดีเซลครับเมธอุ้ยขวางแทงซ้ายแทงซ้ายแทงซ้ายครับแทงแข้งถึงหน้าครับ เสียบซ้ายครับแล้วหยุดไปเลยครับคนกรุงเทพ ขวางด้วยซ้ายครับป้องกันอย่างเดียวเจอเข่าขวาของยอดดีเซลซ้ายซ้าย โอ้โหชุดนี้ หยุดไปเลยครับ คนกรุงเทพพอพวงแก้วต้องไล่กลับไปอยู่สุรินทร์แล้วมั้งครับแบบนี้ แข้งขวาครับยอดดีเซลครับคนกรุงเทพพยายามบวกหมัดโต้ครับเจอกำปั้นขวาของยอดดีเซลหันไปมองทีมงานครับยอดดีเซลครับ ทีมงานบอกไม่ต้องเดินแล้วน้องและคนกรุงเทพก็สารภาพไปด้วยครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหนี่มาเฉือนกันนิดเดียวนะครับคือจริงๆแล้วมวยคู่นี้ในชิงดำครับ แล้วมาเจอชุดใหญ่ๆของยอดดีเซลครับ ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไซทองครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนคนกรุงเทพพอพวงแก้วคะแนนออกมาเอกฉันท์3เสียงนะครับ49-48จากธนงพุ่มพันธ์มิตรเกลือไกลเกลาเกลี้ยงและ